สวัสดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขสุขคนสุหมองสุบอน
สวัสดีพี่น้อง
ตอนนี้เขากำลังขับรถสิไปขายตลาดแรงอยู่พี่น้อง สังเกตพี่น้องถึงตารถ
มาหนุ่มผมพวก
มาลงกรุงความพี่น้องเอ้ยมาเด้อตลาดแรงพี่น้องตลาดแรง ตัวกันนี่พี่น้อง พักขมข้าวก็ได้ งานแรงมาแล้ว เด้อพี่น้องมาเด้อมาเอาเด้อ
ไม่รู้ว่าแน่ โอ้ยโอ้ยแม่ยาก ใส่ของไปฝาก พ่อแม่น้องมอด ว่ามีหยังแหน่พี่น้อง ในรถนี่ใส่ยังแหน่
หนัก
ไปฮอดจังเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่สิไปฝากพ่อแม่น้องมอด
กำลังมืดซุ่มไปแล้วตอนนี้
นี่เท่านา ต้องเพลงอยู่มันภาพคนไหนมีเนี่ย
กำลังตะเวนกำลังตกเนาะ
เพิ่น เพิ่นลืมว่าไอ้นี่อะไร
ลืม
เพิ่นลืมรถเพิ่น
ว่าเมื่อค่ำสิบ่ได้กินข้าวน้องน้องมีอีกแล้วบ่เฮ้ย มื้ออื่นสิได้แก่มาแทนแล้วนี่ ข้าวนี่บ่หลาย
แต่ฟ้องแห้งก็จะไปแจมให้เจ้า
กำลังสิมืดพี่น้องตะเวนตกดินแล้ว ซ้ำกับยามเช้าตะเวนบ่ทันขึ้น เมื่อคืนนี่ไฟดับร้อนจนสิตายพี่น้องเอ้ย เมื่อมื้อแลงไฟดับอีกพอแห้ง หน่อยก็ฮือฮือ อยากไอ ญี่ปุ่น ดีนะมีรถใหญ่มาตอนนี้
จันก็เริ่มห้องแล้วพี่น้อง
แต่ก็มีจิริเนาะ
เจ้ามีที่นี่พยายามครับ สงสัยก็เริ่มห้องเมื่อไหร่วะจ๊ะ
ไปรุ่นนำกันเด้อพี่น้องว่าได้ยังแหน่ไปฝากพ่อแม่น้องมดเด้อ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  กำลังฮอดบ้านน้ำมนน้อย
พอเลย
รู้เองลูกมันสิเหี่ยว
ไม่ได้นะเอากลับมาไง
กายเรือนเลย ระวังกายบ้านรถมาทางหลังเด้อเรียกบัง <laughs> เปิดไฟเลี้ยวอยู่บนนอก มาเหาะเลยพี่น้อง ไผอยู่ในในน่ะ ฮะ ไผอยู่ในในน่ะ ลาย ยังก็
ก็อยู่นั่งค่ะเด้อ
โดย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  หลานสาวมาไขประตูให้ที่แรกเขาว่าสิลงไข่โอ้โห กินข้าวแรงเลยเฮ้ย
กินกำลังกินอยู่เด้
ห่วย คือกินไวแท้
เดี๋ยวนะตำบักหุ่งกับต้นไข่
โอ้
เขากินจนอิ่มแล้ว
เซินแซ่บ กินไวแท้ คนน้อย มาเอารถเจ้าเหนียวไว้ น้องมิ้นเอารถมาให้นี่ รถห้างน้อยเอาไว้
เพิ่นลืม ใช้ได้ยังแหน่
อิหยัง
อายเพิ่น
ไปแอบก็มา
อืม เอาเอารถมาให้อ้าย
เชิญแซ่บ
กินป้ากิน ได้อะไรหน่อย ได้อะไรสิ
กับปุ่นกับน้ำน้อยหนึ่ง
ข้าวปุ้นบ่
หมักถั่วกับ หมักแปบ
ยังทันทงอย่าง
โอ้กินข้าวแรงเลยสิก็กินแต่เว้นทั้งมื้อนี่ ฮะ แล้วก็สิแบ่งผักโขม ให้เพิ่น
อืม
เพื่อนตัวคือมือแต่เฮ้ยเพื่อนครัวตัวนั้นเฮ้ย ไปนี่สิเฮ้ย
หลานสาวยังบ่ได้ เปิดไฟเรือนครัวเลย
ปิดอันนี้เลยเฮ้ยซึ่งแม่ตัวนั่งเฮ้ย ปิดอันนี้ แค่เอียงมันลงบกไว้เนาะ
อืม
จำคือคล้ายรถตลาด
ทำขายรถตลาด น้องมัสน้องมัส
โอ้มาอะไรน้ำกันหรือบ่น่ะ โอ้เมื่อบ่
อืม มาละลิ้นนำกันแล้วแหละ ถือกันคักสองไอ้น้อง ห้ามลืมบ่วานนี่ หึ ลืมบ่ โอ้
เด้อมาเด้อเอาเผาได้ตำหุงแล้วเนี่ย
กับหยังลุง
ตำหุง ตำหุงตุ้นไก่
ผักขมมัน
อ้าวอ้าวสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องมากินข้าวกันเด้อ
กินข้าวแรง
เจอนะ
ตำบักหุ่ง
ตำหุงตุ้นไก่
ตำบักหุ่งกับหยังก็ตุ๋นไก่ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
อืม
เดี๋ยวเจ้าอ่ะ
ไข่ตุ๋น
เดี๋ยวเฮ้ยมันกันเยอะเฮ้ย
ตุ๋นไข่ไข่ตุ๋น
ยังไงล่ะ
ได้ไข่ตุ๋น
เออหมอแล้วนะ
ไข่ตุ๋น
มีวันเฮือน
ไม่ไม่ได้เสือ
วัดอันนี้นะคะคือเป็นชีอันชมพู
โอ้หมอตกกา
อืม
ต้มน้ำมัน
อืม
ที่เขาแรก
เดี๋ยวความประจ้าได้ แป๊บเดียว
หมอต้มน้ำร้อน
เหยียบไพ่นะ
นาทีเดียวห่อนจ้าขึ้นรถ
ทันใจเนาะหมอแต่ว่าเสียไว้ลุง
ตั้งแต่เริ่ม
เช้าต้มน้ำร้อนชงนมให้อีร้อยตะกี้อ่ะต้มซุมื้อตะกี้
และเจ้าต้มดูเฮ้ย
ต้มน้ำกาแฟไป
เสียไว้
น้ำเลยเสียบจ้าเออโคตรตัวนี้ มันก็ไฟแดง
ต้มน้ำกาแฟ
อืม
โคตรได้มันยังไฟแดง
ยังไปไล่นกอยู่บ่ลุงเดี๋ยวนี้
มือไปอ่ะอ่าส่ง
บ่
เขาแรงกับตำมะฮุง
ตำบักหุ่งเพิ่นว่า
เฮ็ดเพิ่นเนี่ยก็สองคืน
ไปแล้ว
สองมื้อ
อ๋อเฮ็ดอันใส่บานนี่บ่
โดยสองสาม
โดย
ไปยังกับกูอีกสองคืน
ถั่วครับ
<laughs>
คืนที่สอง มาหลอดกับกูกับว่าเขาเราสั่งเราตัวสี่สิบเส้นพวก จะหกห้อยมาเลยเดี๋ยว
ตัวหนึ่งน่ะสี่สิบเซนพู
ดูจะได้สี่สิบเส้น
ปาดโธ่
เจ้าว่าสิไปหาใช้เนาะ
หาอยู่ไส
ไม่เอาเถอะครับ
เป็นเขาสวยรู้อ่ะ เขาจึงจึงงอมเลยเดี๋ยวนี้
บ่มีทางเพิ่นในเฮือนบ่มี
งอมยังกับกู
ในเต้าน้ำร้อนมาให้
แล้วยาฉันให้เธอบวงนึงเด้อ
เพื่อได้กินกาแฟ
อืม
ไปยังตะกะแตนให้
ก่อน ก่อนไปละนก
ให้อาได้ได้ได้น้อยเดียว
เติมพลังบ่
โดย กาแฟ
กาแฟ หม้อต้มกาแฟ
หำมากินข้าวปุ้นหำ
พูดน้ำ
มาไว้
หาเหมือนเฮา
โอ้ฮ้อนเนาะลุงเนาะ
โอ้ยหอดเออ
ลงไปเห็ดอนาคตดิน ย้อนอยู่เป็นลม
นอนหากระตื่นนะเอา นอนหากระตื่น
ไอ้กี้ให้กับมา
อาโทรมาอย่าไปย่อยเขาให้เขาคนของเขาได้ไปทำ ไปแล้วกูคนมางอม ไปเดินเดินหาเยี่ยมไปเดินคนไหน
บ่ป้าจี้แล้วเอานอกเลยเนาะ
แต่
เธอเธอจะมาซี่มืออื่นเด้อ
ไปทางไหนเอ่ย สิบห้าคิซี่อีก ฮะ
ผู้ใดหาหนัก
ขี่รถไปไกล
ไกลเติบแล้ว
เออ
ไปกับหมู่หลายคนบ่
ไปกับเอื้อยแหละ
ป้า
ป้า
อืม
พาไป
บางทีกะตะวะบางทีกะหัวน้องหมดแล้ว
มีเต้าน้ำฮ้อนผักขม
เธอบนไฟดอกอื่นมันที่
หมักถั่วหมักแปบ
โอ้ตัวนี้อามันแสบมักแสบมันละ
ต้มเนียน
ตัวเนียน
ถ้ามีปลากับปลามีเกล็ด
เขียดแล้ว
แล้วก็ข้าวปุ้นมัน
เนียนตะกะเต้นหน้าเฉยๆน้อยไปมันบ่ได้ไปดก
อืม
แตงมันอืด อืดอยู่ แตน
ที่อยู่ชวนเอามาอะไรนม
ขอบคุณละลายเด้อพี่น้องเอ้ยที่ช่วยเหลือเด้อ ก็อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออมาเขาพูดกับไฟหา
ต้มเป็นแล้วว่าเนาะ
เป็นอยู่แหล้ว
โอ้ถ้าใส่อย่างจะเสียบเขาเลยบ่อ่ะ
ตั้งถ้าแล้วก็เสียบนี่ตั้งใส่อันนี้
โอ้ เนาะ
ก็เสียบ
เอาอ้าวอ้าวเออขอบคุณอะไรเออ
เสียบแล้วก็กดนี่เด้อ กดนี่ มันก็สิไฟแดง
เออ ก็กดเถื่อมสีแดงเหมือนบ่
ถ้ามันห่อนเองมันก็ตัดปึ๊บ
กด อยู่ใช้ก็เลยฮะ กดอยู่วางให้ก็ให้
นี่
มันจะเทิงเลยลุง
โอ้
เคยใส่
มันก็แดงเนี่ยนี่ไฟนี่
แล้วเสือบ่เคยใส่จักเทื่อ
<laughs>
ไพ่กันยังหาหากันแต่ใส่น้ำหมูเนาะ
เออ
ไฟหักกันเลยใส่เรื่องนี้เลยมาใส่หมอนห่อนเนาะ
นี่จะดังไฟ
มีแต่ไพ่ลูกแล้วเนาะ
แกงไก่แกงยังกระดังไฟก็ตึก
อืม
ถ้าแม่นบ่บอกกับ
เปิดเบิ่งนู้นหนูสวิตช์ไฟห้องน้ำห้องอยู่ อืม
แล้วกันงุ้มมือกินอยู่เฮ้ย
ถ้าแม่นว่าบ่บอกกันโอ้สิปรากฏจะได้เนาะ
สิมางุ้มเห็ดอีก
สิงุมเฮ็ดอีกถามเขาอีกซะแล้ว
บ่เป็นอาบ่เป็น มันบ่เคยใส่เด้
มึงจะไปแล้ว
อันนี้เฮือนครัวเพิ่นสว่าง
เสียบจ้าไปเบิ่งโลด
แจ้ง
คงบ่เคยใช้เลย
ยังจะสิสาธิตให้เราเบิ่งอีกใช่บ่
เออ
ฮะ โอ้ยปลั๊กไฟเราอยู่ในพู
ระว่างขึ้น เอา
แม่บักเป็ด
ล้างซะก่อนเด้อจังตก
ดอกละดอกละขาดอีกคือเก่าอ่ะ
ฮะ
ดอกนอกครับน้องเดิน
ดอกตัว
ว่าปะ
ทางๆนะ
โดยตัวเขามาใส่ที่เก่าเลย
โอ้
ตัวข้างนี่ได้ย่างนี่
เปิดแล้ว ดีเลย
ตัวข้างหน้ามันเป็นยัง
อืม
แต่ก็เริ่มเขามาใส่
เปิดบ่ได้บ่ฮู้เลยตีเดี๋ยว
เออมันสั่นนะ มัน
ตี
เป็น
เป็นน้ำ
แป๊บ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 แหละ
ไปดูว่าวับอยู่เนาะ
ขาดเลย
เป็นน้ำยังมันจะวะ
ดอกไฟ
หลอดมันหลอดมันอยากเสีย
เหรอ
อืม
ใส่บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้
บ่ได้เลย
บ่ไต่เลยแล้วไต่เพิ่นออกงั้น ไต่บ่ได้
บอกว่าเขามาเขาทำหมดเลยที่เดียว
ลาเลยพี่น้องเมื่อกัน
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อสิพากันเมื่อแล้วค่ำแล้วขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนที่ติดตามพี่น้อง
อ่า เด้อ เพื่อ
อยู่ดีไม่แห้งไปสุขุสุคนพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจน
เอาอา
พบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี
โอ้น้องน้องเอ้ยสิเมื่อแล้วจ้ะ
เออ
เอาไว้ไว้